สวัสดีครับ ผมนพวิทย์เครือสกลธนา เจ้าของศูนย์ วานน้ำเงินที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี หลังจากที่ได้ลองใช้สินค้าวานน้ำเงินเรียบร้อยแล้ว มีความประทับใจในสินค้ามาก วันนี้เลย มาแนะนำกับเจ้าของสวน ซึ่งเป็นเจ้าของสวนที่จังหวัดสกลนครอยู่อำเภอวาริชภูมินะครับ เป็นสวนพุทราที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเชิญเจ้าของสวนมาพูดคุยเรื่องของสินค้าที่ได้ใช้แล้วเป็นยังไง ขอรบกวนเชิญเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รบกวนพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมปิยะสถาผลเจ้าของสวนพุทราไร่ สวนสถาผล
พุทราพันธุ์อะไรที่พี่ปลูกอยู่นะ
พุทราพันธุ์ไต้หวันนะครับ
อ๋อในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยพี่ที่ปลูกพุทรานี้อยู่พื้นที่อยู่ประมาณสักกี่ไร่
อยู่พื้นที่ประมาณสี่ไร่
สี่ไร่พุทราอยู่ประมาณสักกี่ต้นพี่
ร้อยห้าสิบต้น
ร้อยห้าสิบต้นเป็นพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์ช่วยมี่ไต้หวัน
พันธุ์ช่วยมีไต้หวันอ๋อเนี่ยลูกใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยนะครับนี่คือหลังจากการใช้แล้วก่อนพี่ใช้ผลิตภัณฑ์วานน้ำเงินของเรานี้พี่ใช้อะไรมาก่อนครับ
ก็ใช้เคมีทั่วไปนะครับ
ใช้เคมีทั่วไปใช้วานน้ำเงินเรามาเริ่มใช้จริงๆตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มใช้จริงๆประมาณ เมษาปีที่แล้วครับ
ประมาณเดือนเมษาปีที่แล้วหลังจากการใช้แล้ว มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากเคมีไหมครับถ้าใช้วานน้ำเงินแล้วเนี่ย
หลังจากใช้แล้วใบใหญ่ขึ้นหนาขึ้นใบเขียวขึ้น
นะ ใบเขียวขึ้นใหญ่ขึ้นหนาขึ้นนะฮะแล้วพี่ใช้อะไรบ้างของผลิตภัณฑ์วานน้ำเงินทั้งหมดที่ใช้กับสวนของพุทราสวนนี้
ก็ใช้ทั้งปุ๋ยเม็ด
สิบสองสามสาม
สาม
ครับ โอลิโกเมอร์
ละเอียดพัด
เกรดครับ
กากชาละเอียด
แล้วกากชาละเอียดแต่สินค้าของวานน้ำเงินพี่ใช้เนี่ย ถ้าเป็นสิบสองสามสามปุ๋ยอินทรีย์เคมีเราพี่ใช้ปริมาณต่อต้นนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณต้นละกิโล
ต้นละกิโลกี่เดือนกี่อาทิตย์ใช้ทีหนึ่ง
ผมก็ใช้บ่อยอยู่ประมาณเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งเดือนละหนึ่งกิโลต่อต้น
ครับ
ต่อเดือน
ครับ
แล้วโอลิโกเมอร์คีเลตล่ะครับพี่ใช้ยังไง
ก็ ใช้ตามสูตรก็สิบยี่สิบ
อัตราส่วนก็คือ
อัตราส่วน สิบซีซี
โอลิโกเมอร์สิบซีซี
ครับ
คีเลต
ยี่สิบซีซี
ยี่สิบซีซี
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ต่อน้ำยี่สิบลิตรแล้วมีพี่มีสมอย่างอื่นอีกไหมครับนอกจากสองตัวนี้แล้ว
ก็ผสมกากชาชนิดละเอียดเอาแต่น้ำนะครับเอาเอาแต่น้ำ
อ๋อหมายถึงว่าเอากากชาของวานน้ำเงินเราละลายน้ำก่อน
ครับ
แล้วเอาน้ำมาผสมกับโอลิโกเมอร์คีเลต
ครับ
ฉีดพ่น ใช่ไหมครับ
ครับผม
ไอตัวกากชานี้พี่ช่วยช่วยอะไรกับต้นพุทรา
ก็ช่วยแมลงช่วย
อ่าช่วยป้องกัน
ป้องกันไข่หนอน
ไข่แมลงอ๋อทำให้ไข่แมลงมันฝ่อลง
ครับ
ครับหลังจากฉีดพ่นทุกเดือนแล้วผลผลิตเนี่ยมันต่างกับปีที่แล้วไหมครับ
ผลผลิตก็ต่างกับปีที่แล้วเราเรียกว่า ลูกโตกว่าเก่าแล้วก็รสชาติดีขึ้น
นะ อ๋อลูกใหญ่ขึ้นรสชาติดีขึ้นปีแล้วลูกใหญ่เท่านี้ไหมครับ
ก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้
ไม่ใหญ่ขนาดนี้แล้วสีผิวมันเปลี่ยนแปลงเยอะไหมครับจากปีที่แล้ว
ก็สีผิวว่าเปลี่ยนแปลงก็ปีนี้ก็สีมันจะมันวาวขึ้น
อ๋อสีมันวาวขึ้นหลังจากใช้สินค้าเราถ้าว่าใช้สินค้าเราตั้งแต่เดือนเมษาเพิ่งใช้ปีนี้เอง
ครับ
อ๋อใช้ปีนี้เองประทับใจกับสินค้าเรา
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะขอถามพี่ที่หนึ่งว่าผลผลิตของปีที่แล้วก่อนใช้วานน้ำเงินของเราเนี่ยพี่เก็บผลผลิตขายได้เป็นตัวเลขเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ครับพี่
ปีที่แล้วประมาณเจ็ดหมื่น
ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะฮะแล้วปีนี้หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์วานน้ำเงินแล้วเนี่ยนี่ยังไม่หมดฤดูใช่ไหมครับ
ยังครับยัง
จะหมดฤดูประมาณเดือน
ใกล้ๆหลังปีใหม่
หลังปีใหม่อันนี้วันนี้เราถ่ายทำอยู่วันที่สิบหกธันวาวันนี้ฝนตกนะฮะเนี่ยวันนี้ฝนสิบหกธันวานี่ยังไม่หมดฤดูในการเก็บตอนนี้ขายไปแล้วได้เป็นตัวเลขมาสักเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
ปีนี้ประมาณแสนสองนะครับ
อ๋อนี่นี่ขนาดเนี่ยยังไม่ยังไม่ปิดฤดูการเก็บนะครับได้แล้วแสนสองครับทีนี้ผมอยากถามอยากให้พี่เนี่ยความประทับใจที่พี่เกิดจากผลิตภัณฑ์วานน้ำเงินเราแล้วเนี่ยอยากให้พี่เชิญชวนเกษตรกรท่านอื่นหรือรายอื่นเนี่ยที่จะใช้สินค้าเราพี่ประทับใจยังไงบ้างอยากให้พี่ลองเชิญเกษตรกรลองใช้ดูครับ
ครับ ก็ให้พี่น้องเกษตรกรใช้ผลิตภัณฑ์วานน้ำเงิน ได้ผลผลิตแน่นอนครับ
ครับตอนนี้พี่เปิดศูนย์เรียบร้อยแล้ว
เปิดเรียบร้อย
นะประทับใจมากขนาดเปิดศูนย์ขายปุ๋ยเองเลยนะครับนี่อยากจะลองเชิญชวนชาวเกษตรกรเรานะครับลองหันมาใช้ปุ๋ยสิบสอง สามสามอินทรีย์เคมีของวานน้ำเงินเราครับขอบคุณครับ